วันนี้เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาล โอกาสนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2563 ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมสังวานนพรัตน์ทรงเกี่ยวตะขอสังวานนพรัตน์ที่พระปริศดางพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสสุภมงคลสมัยสมโภช150 ปีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม 22 มกราคม 2563 โดยเป็นสร้อยสังวานทองคำประกอบด้วยรัตนชาติ 9 ชนิดตามตำรานพรัตน์รวม 36 ดอกมีอักษรพระปรมาภิไธยวปรสลักที่ข้อต่อดวงรัตนประจำสังวานแต่ละดวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยแบบด้วยพระองค์เองและเป็นการถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นอันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์เต็มสำรับอย่างเครื่องต้นของพระมหากษัตริย์ซึ่งประกอบด้วยสายสะพายดวงห้อยดาราและพระมหาสังวาลแด่พระพุทธรูปสำคัญเป็นครั้งแรกอันเป็นพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภกแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7กับพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรบนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์วาดวาสโนพระราชอุปัธยาจารย์แล้วทรงทอดพระไตร10 ไตรบนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์พระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเวลา 17:26 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเขตพระนครซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทั้งนี้ประเพณีการทอดกฐินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่พุทธศาสนิกชนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราชโดยมีกำหนดระยะเวลาถวายเพียง1 เดือนหลังจากวันออกพรรษาโดยในการถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปีเรียกว่าพระกฐินหลวงซึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ไปถวายผ้าพระกฐินแทนพระองค์ณพระอารามหลวงสำคัญปัจจุบันมีจำนวน 16 พระอาราม คือในกรุงเทพมหานคร 12 พระอาราม ได้แก่ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดราชาธิวาส วัดมกุฏกษัตริยาราม วัดเทพศิรินทราวาส วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชโอรสาราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดอรุณราชวราราม และในต่างจังหวัด 4 พระอารามได้แก่ วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ส่วนพระกฐินพระราชทาน เป็นพระกฐินที่พระมหากษัตริย์ พระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐิน แก่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน เพื่อเชิญไปถวายยังพระอารามหลวง นอกเหนือจากพระอารามหลวง 16 พระอารามดังกล่าว